โบราณว่า ห้ามนอนหันศีรษะไปทางทิศตะวันตกจะทำให้เจ็บป่วยโชคร้ายและอายุสั้น ปริศนาข้อห้าม ทิศทางการนอนหันศีรษะไปทางทิศตะวันตกจะทำให้เจ็บป่วย และอายุสั้นจริงหรือไม่ มาไขปริศนาข้อห้ามกัน คำโบราณว่าไว้สร้างบ้านผิดคิดจนตัวตาย การวางตำแหน่งห้องนอนไว้ทิศตะวันตกผนังห้องจะรับแสงแดดและสะสมความร้อนไว้ แล้วค่อยๆคคลายความร้อนในเวลากลางคืน ทำให้เรารู้สึกร้อนอบอ้าวจนนอนไม่หลับ เมื่อนอนไม่หลับบ่อยๆ เข้าสุขภาพจิตก็ย่ำแย่ ร่างกายอ่อนแอ และเจ็บป่วย การนอนหันศีรษะไปทิศตะวันตกเท่ากับว่าเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกก็จะสาดแสงส่องใบหน้าเรา เป็นการรบกวนการหลับนอนในยามเช้า อีกประการคือ สังคมไทยมีการไปมาหาสู่กัน ไปลา มาไหว้ และเชื้อเชิญให้พักอาศัยด้วยกันสักคืน แต่คงเป็นเรื่องน่ากระดักใจอยู่ไม่น้อย หากต่างคนต่างหันหัวนอนไปคนละทิศละทาง คนโบราณจึงออกอุบายให้หันศีรษะไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อให้เป็นไปในแนวทางเดียวกันของสังคมนั่นเอง ความแยบยล ลึกซึ้ง ลึกลับของกุศโลบาย ในพิธีศพจะหันศีรษะผู้ตายไปทางทิศตะวันตก ฝังศพในป่าช้าก็หันศีรษะไปทิศตะวันตก คนโบราณจึงถือว่าทิศตะวันตกเป็นทิศคนตาย หากใครทำอะไรเหมือนคนตาย ก็จะตายตกตามกันไป และมีความเชื่อกันว่าสัมภเวสีร่อนเร่ผ่านไปมาเจอ เขาอาจเข้าใจผิดคิดว่าเราเสียชีวิตแล้ว ก็จะพรากวิญญาณเราไปอยู่ด้วย ดังนี้แล้วกุศโลบายนี้จึงมีน้ำหนักมากพอ ให้ผู้คนเชื่อถือได้ในยุคสมัยที่ยังนับถือผี เจ้าที่เจ้าทาง พบกันอีกครั้งในตอนต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับฟัง โปรดช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน